โอเคผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาสอนลงเมนูแอดมินนะครับผม เห็นมีคนบอกอยากให้ลงหลายคนเลย ก็เดี๋ยวจะอัดไฟล์ไว้ให้แล้วกันนะครับ ก็คือจะมี2เมนูแล้วกัน เดี๋ยวจะก๊อปลงไว้ให้2อันนะครับ จะมี V เมนูแล้วก็ แอดมินนะครับ เดี๋ยวผมจะอัดไฟล์ไว้ให้นะฮะ อัดตรงนี้เลย นะครับ อันดับแรกเลยเดี๋ยวให้ทุกคนเปิดไฟล์ขึ้นมานะครับโหลดเสร็จนะฮะ แล้วก็เข้าไปในแอดมิน หลังจากนั้นนะครับให้เราลากV เมนูนะครับไว้ข้างหน้า Resource ของ อันนี้นะครับเซิร์ฟเวอร์ของเรานะฮะ ไม่ต้องไว้ข้างในเซิร์ฟเวอร์นะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหาไม่เจอเดี๋ยวผมจะให้โค้ดไป ส่วนแอดมินนี้จะไว้ข้างนอกก็ได้หรือว่าใน resource ของแอดมินก็ได้เพราะแต่ผมไว้ข้างในนะฮะ โอเค ต่อมา เดี๋ยวเอาแป๊บนึงนะผมรู้ละ ต่อมาเดี๋ยวผมจะให้โค้ดไว้ให้นะครับ โค้ดจะอยู่ข้างในนี้นะเดี๋ยวผม อัดลงไว้ให้นะครับ ใน Notepad นะครับ ผมพิมพ์ว่าอ่านแล้วกัน โอเค เดี๋ยวผมจะให้โค้ดไว้ให้นะครับ โค้ดนี่ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แค่นี้นะครับส่วนตรงเลขนี้ให้เราใส่ key stream ของเรานะครับ แค่นั้นแหละ โอเค เสร็จแล้ว เรา ลากลงมาลงเสร็จใช่ไหมครับ ให้เราเข้ามาในแอดมิน แล้วเราก็มารันตรงนี้นะครับ รัน SQL นะครับ create table ban นะครับไว้สำหรับ ดูรายชื่อที่ถูกแบน ให้เราลงใน SQL ของเซิร์ฟเวอร์เรา แต่ผมลงไปแล้วนะฮะก็เลยลงไม่ได้ แค่นี้แล้วเราก็เอาไปรันใน รันใน server.cfg นะครับ แค่นี้ก็จะลงได้แล้วนะครับ ผมรันไปแล้วนะ อันนี้นะครับผมรันไว้แล้ว2อัน พอแค่นี้เสร็จเราก็เข้าเซิร์ฟได้เลย นะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูแล้วกัน โอเค อ๋อยังรันนี้ไม่เสร็จ สักครู่นะ ก็ถ้าอยากให้ลงสคริปต์อะไรต่อก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทยอยทำให้ลง ทีละอันทีละอันนะครับ ถ้า ไม่ค่อยได้ลงก็ขอโทษด้วยนะครับ พอดี ไม่ค่อยว่าง นะครับ เดี๋ยวจะพยายามหาเวลามาลงให้เรื่อยๆนะครับผม โอเคนะครับ ปุ่มที่ใช้ V เมนูก็คือ Page Up นะครับผม เป็นการใช้ V เมนูนะครับ ส่วน Page Down คือการล่องหนนะครับผม No Clip นะครับ ส่วน เมนู Admin นะครับผมให้เรากดปุ่ม Home นะ นี่ครับผมเราจะสามารถใช้ได้เลย นะครับ นี่ก็ให้ของนะครับ แค่นี้แหละ อันนี้ก็สามารถเลื่อนได้นะครับผม แล้วก็อย่าลืมไปลง เขาเรียกอะไรนะ อย่าลืมไปเปลี่ยนชื่อของเราให้เป็น Super Admin ก่อนนะครับ ในSQL ใน Table ของ User นะครับผม ในเนี่ยกลุ่มนะครับ แค่นี้แหละ มันก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก ก็ไปละ เจอกันบ๊ายบายครับ สวัสดีครับผม